นี่เหรอ
ยายยายกินข้าวก็ยัง
กินกับผัก
ยาย กินกับผักอะไร ให้ยาย ยาย
ผักตะวาด
นี่ดูยายนะคะ
ผักตะวาด
อันนี้ก็จะเป็น
เผ็ดหน่อไม้
ผัดเผ็ดหน่อไม้ ส่วนอันนี้ก็เป็น
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ ขอชมอันนี้หน่อย อันนี้นะคะ มะระ กับมะเขือกับ ต้มกะทิใช่ไหมยาย
อืม
แล้วก็ แคบหมู แล้วก็หัวปีนะคะหัวปีต้มกะทิ จวดเลยยาย ยายจัดเลยยาย แน่ จัดเลยยายจัดไปยาว
คุณส้ม ทีแรกนุ่มไหมเอาเม็ดไว้ก็เดี๋ยวอร่อย
ๆจัดเลยจัดเลย
ปลามันตายเยอะ ปลามันตายเยอะ ตายเนาะ
ยายก็กินสิ
เยอะเยอะเยอะ
กินโลดกินโลด